เฉลยโจทย์ปัญหาข้อต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของการสอบชิงทุนนะคะ ของนักเรียนโรงเรียนหนึ่งสองร้อยคน ทุกคนต้องเข้ามาสอบสองวิชา คณิตและอังกฤษ เอ่อ ถ้าทุกคนสอบหมด มีผลสอบหมด ตั้งใจมาสอบหมด แสดงว่า Universe คือจำนวนคนที่สอบถูกไหม อ่า เป็นสองร้อยคนนะคะ ทีนี้เกณฑ์ให้ทุนบอกว่าเฉพาะคนที่สอบตกทั้งสองวิชาที่จะไม่ได้รับทุน เนาะ ตกสองวิชาไม่ได้รับทุนเนาะ แสดงว่าตกวิชาเดียวได้ทุนไหม ได้นะ ตกวิชาเดียวได้ทุนนะ นะคะ แล้วข้อมูลคือให้คนตกคณิตมา หนึ่งร้อยห้าสิบ คนตกอังกฤษ หนึ่งร้อยสิบ อ่า แสดงว่าให้ข้อมูลคนตกมาแม่ใส่เซตละ เซตตกคณิต หนึ่งร้อยห้าสิบ เซตตกอังกฤษ อ่า หนึ่งร้อยสิบ นะคะ แล้วไงต่อ สามสิบหก ผ่านทั้งสองวิชา สามสิบหก อยู่ตรงไหนลูก อ่า ทำไมแม่ใส่ข้างนอก เพราะว่านี่คือคนตกไง ใช่ไหมคะ ตกคณิต ตกอังกฤษ ถ้าตรงกลางคือตกทั้งคณิตและอังกฤษถูกไหม อ่า ดังนั้น สามสิบหก ที่ผ่านเนี่ย จะต้องอยู่ข้างนอก เพราะมันคือคนไม่ตก นะคะ อ่า คราวนี้ทำไง ในเมื่อทั้งหมดคือ สองร้อย และข้างนอก เอ่อ วงกลมเนี่ยเป็น สามสิบหก หนูรู้ไหมว่าข้างในวงกลมเนี่ย คนที่ตกรวมกันเนี่ยมันเท่าไหร่ ก็เอา สองร้อย ไปลบออกจากคนที่อยู่ข้างนอก ก็จะเป็นจำนวนคนข้างในถูกไหมคะ ดังนั้นส่วนที่อยู่ข้างในนะคะ ให้ตกคณิตเป็น M เนาะ กับตกอังกฤษเป็น E เนาะ ส่วนที่อยู่ข้างในก็ต้องเป็นเอา สองร้อย มาลบ สามสิบหก จริงไหม ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนนะคะ ตอนนี้พอจะเห็นภาพแล้วเนาะว่าตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนนะคะ ยังไงต่อลูก ถ้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนคือผลของการยูเนียนเนาะ หนูสามารถรู้ไหมว่าข้างในเท่าไหร่ อ่า แม่ให้แล้วเป็น x <laughs> คือส่วนที่ intersect กันเป็น x แล้วทั้งหมดนี้ในยูเนียนเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมลูก ทั้งหมดนี้เลยเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เนาะ ถามว่า x เป็นเท่าไหร่ ทำไมแม่อยากรู้ x อ่ะ เพราะ x คือคนที่ตกสองวิชา ซึ่งไม่ได้ทุนไง ถ้าเรารู้คนไม่ได้ทุน เราก็รู้ว่าเหลือคนได้ทุนเท่าไหร่ถูกไหม อืม ดังนั้นแม่ขอใช้สูตรเนาะ ว่า เอ่อ M union E เท่ากับอะไรคะ เท่ากับจำนวนคนใน M บวกจำนวนคนใน E แล้วลบด้วยคนไหนคะ คนที่ M กับ E intersect กัน อันนี้ตามสูตรเลยนะ ตามสูตรเลยนะ นะคะ อ่ะ M union E ได้ร้อยหกสิบสี่ เนาะ M เฉยๆร้อยห้าสิบ E ล่ะ ร้อยสิบ M intersect E ก็ไม่รู้ไงที่บอกว่าให้เป็น x นาทีนี้ ใช่ไหมคะ แม่ให้เป็น x นะ แม่ให้ส่วนที่ intersect เป็น x โอเคเนาะ อ่ะ คราวนี้คิดเลขลูก คิดเลข อันนี้เป็นสองร้อยหกสิบ อันนี้เป็นร้อยหกสิบสี่ หา x เนาะ ย้าย x มาบวกร้อยหกสิบสี่ ด้านซ้าย แต่จะย้ายร้อยหกสิบสี่ไปลบเลยแหละ โอเค เหลือเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบหก นะคะ อ่า ขอเติมเลย นั่นคือส่วนที่ intersect ได้ เก้าสิบหก นะคะ ถามว่านักเรียนได้ทุนเท่าไหร่ อืม นักเรียนที่ได้ทุนก็คือนักเรียนที่มาสอบทั้งหมด อ่า ลบคนที่เป็นไงคะ คนที่ไม่ได้ทุนคือคนที่ตกทั้งสองวิชาถูกไหม อืม ตกทั้งสองวิชาคือ เก้าสิบหก ดังนั้นลบแล้วเหลือหนึ่งร้อยสี่คนค่ะ อ่า ตอบงง เออ ถูกกันไหมไม่รู้ <laughs> อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้เป็นสำรวจบุคลากรโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์จำนวน สองร้อยสี่สิบ คน แม่ไฮไลท์ไว้ว่า สองร้อยสี่สิบ คนนี้ค่ะ เป็น โอ้โห ไฮไลท์ใหญ่มาก เป็นผู้ที่ใช้แอปพลิเคชัน สาม ชนิด แสดงว่าถ้าแม่ให้เซตสามเซตเป็นจำนวนคนใช้แอปพลิเคชัน สาม ชนิด สองร้อยสี่สิบ คนนี้เป็นผู้ใช้ สาม ชนิด มีคนไม่ใช้ไหมคะ ก็เขาบอกว่าเป็นผู้ใช้อ่ะ แปลว่าไม่มีคนไม่ใช้ เข้าใจไหมคะ ไม่มีคนไม่ใช้ แปลว่านอกวงกลมนี้ไม่มีใครอยู่ ก็เป็นศูนย์ กลัวจะลืมว่าไม่มีนะ ใส่ไปเลยค่ะลูก ข้างนอกเป็นศูนย์ อ่ะ ใส่แล้วเนาะ ต่อไปยังไงคะ แอปพลิเคชันมี Instagram ไลน์ Facebook เป็น ไอ จี ก็แล้วกันเนาะ ไอ จี เนี่ยมี หนึ่งร้อยสาม แม่ใส่ไปละ ไลน์ มี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง Facebook หนึ่งร้อยยี่สิบ อืม ไอ จี และ Facebook อ๋อ ขอโทษ ไอ จี และ ไลน์ เป็น หกสิบสี่ เขียนไว้นะ ไอ จี และ ไลน์ เนาะ ไอ จี และ และนี่คืออะไรลูก Intersect ไหม อืม และคือ Intersect เป็น หกสิบสี่ นะคะ ไลน์ และ Facebook อืม อุ้ย อะไรเนี่ย ไลน์ และ Facebook เนาะ เป็น ห้าสิบเอ็ด นะคะ ไอ จี และ Facebook เป็น สี่สิบสาม และคือ intersect โอเค ได้ intersect กัน สาม เซต แล้วก็ได้เซตเดี่ยว สาม อัน อ่ะ แล้วก็ได้ union แล้ว เพราะว่าบอกแล้วว่า ทั้งหมดคือ universe เลย คือ สองร้อยสี่สิบ เลย แปลว่าอะไร ใช้สูตรได้อะสิ จำสูตรได้ไหมลูก จำสูตรไม่ได้ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ <laughs> สูตรบอกว่าไงลูก union กัน สาม เซตคือ ไอ จี ไลน์ Facebook ใช่ไหม อืม อย่างงเนาะ แม่ตั้งชื่อแบบ ชื่อเซตบางเซตอาจจะมีสองตัวอักษร เพราะว่ามัน มันแทนชื่อแอปอะ <laughs> ไอ จี คือ Instagram ใช่ไหมล่ะ เอฟ บี คือ Facebook เนาะ โอเค สามเซต union กันเท่ากับอะไรลูก เท่ากับจำนวนสมาชิกในแต่ละเซต บวกกันก่อน ใช่ไหม ไอ จี ไลน์ Facebook แล้วลบด้วยอะไรคะ ลบด้วย intersect กันสองเซต ถูกไหม อืม ขอขยับหน่อย ลบ intersect กันสองเซตเนาะ ลบอะไรบ้างคะ ลบ ไอ จี กับ ไลน์ ลบ ไอ จี กับ Facebook เนาะ แล้วก็ลบ ไลน์ กับ ไลน์ intersect Facebook ลบเสร็จต้องบวกคืนด้วย intersect สามเซตนะลูกเนาะ ไอ จี ไลน์ Facebook อ่า นี่ตามสูตรเลยนะ คราวนี้ใส่เลข ด้านซ้ายมือคือ union กันสามตัว รู้แล้วว่าได้เท่าไหร่คะ ได้ทั้ง universe คือ สองร้อยสี่สิบ ไอ จี มีอยู่ หนึ่งร้อยสาม อืม ไลน์ มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดูในโจทย์หรือดูในภาพก็ได้นะคะ แม่ใส่ไว้ละ Facebook หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ลบด้วย intersect กันสามตัว ลบอะไรบ้างลูก ลบ ไอ จี กับ ไลน์ อันนี้จะอยู่ข้างบน เนาะ หกสิบสี่ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบสาม ใส่เลยนะ หกสิบสี่ ไอ จี Facebook สี่สิบสาม เอ่อ ไลน์ Facebook ห้าสิบเอ็ด แล้วบวกด้วยอะไรคะ intersect กันสามตัว รู้ไหมล่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ให้เป็น x นะ ไม่ให้เป็น x นะคะ อืม โอเค ให้ตัวนี้เป็น x เพราะว่าขี้เกียจเขียนยาวๆ อ่า ต่อไปคิดเลขค่ะ ด้านซ้าย สองร้อยสี่สิบ ด้านขวาคิดมาแล้ว ตืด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 เท่าไหร่วะ เอ่อ เดี๋ยวนะ เท่าไหร่ลูกช่วยคิดหน่อย สอง สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ เอ่อ เท่าไหร่ลูก แม่มัวละ เอาใหม่เนาะ สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหนึ่ง สามร้อย สองร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ด ใช่ไหมลูก อืม ขอโทษนะ ไม่ได้คิดมาก่อน สองร้อยเจ็ดบวก x เนาะ ดังนั้น x เป็นเท่าไหร่ลูก บอกได้เลย สองร้อยสี่สิบลบสองร้อยเจ็ดถูกไหม อืม เป็น สามสิบสาม เป็นคำตอบไหม โจทย์ถามหานี้ปะ ผู้ใช้ทั้งสามแอปพลิเคชัน ใช่เลยลูก ตอบเลย สามสิบสามคน ตอบข้อขอไข่ค่ะ อ่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวแค่นี้ก่อน